ที่กรมการทหารช่างค่ายภาณุรังสีจังหวัดราชบุรีพลเอกพรพิพัฒน์เบญญศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีส่งกำลังของกองทัพไทยที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติหรือ UN ในสาธารณรัฐเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 โดยมีพลเอกธีรวัฒน์บุญยวัฒน์เสนาธิการทหารบกในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการระดับสูงของกองบัญชาการกองทัพไทยและกองทัพบกเข้าร่วมในพิธีเพื่อเป็นการผลัดเปลี่ยนกำลังกับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 1 ซึ่งได้ปฏิบัติภารกิจในสาธารณรัฐเซาท์ซูดานมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2561 จนถึงปัจจุบัน อันเป็นไปตามพันธกรณีที่มีต่อสหประชาชาติ โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวให้โอวาทระบุว่ากำลังพลกองร้อยทหารช่างทุกนายคือผู้ที่ได้ผ่านการฝึกอบรมและการเตรียมความพร้อมทั้งความรู้ความเข้าใจในภารกิจที่ได้รับมอบจากสหประชาชาติรวมทั้งมีความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ในสภาพแวดล้อมที่มีความยากลำบาก ขอให้ภูมิใจว่าท่านเป็นผู้แทนของกองทัพไทยในต่างแดนจงปฏิบัติหน้าที่ให้สมเกียรติรักษาชื่อเสียงเกียรติภูมิของประเทศและของกองทัพในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งภายใต้การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 จำนวน 273 นายมีกำหนดเดินทางออกจากประเทศไทยไปปฏิบัติภารกิจในวันที่ 21 กันยายน 2563 ซึ่งกำลังพลทุกนายจะได้รับการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขที่เข้มข้นก่อนเดินทางออกจากประเทศไทยและเมื่อเดินทางถึงปลายทางก็จะมีการคัดกรองตามมาตรการของสาธารณสุข สาธารณรัฐเซาท์ซูดานและเข้ารับการกักตัวจำนวน 14 วันณสถานกักกันของสหประชาชาติ ทั้งนี้นะครับในห้วงที่ผ่านมากองกำลังของไทยได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติและองค์การต่างๆในความเป็นมืออาชีพโดยเฉพาะคุณสมบัติที่ไม่สามารถหาได้จากชาติใดๆได้แก่การสนับสนุนด้านการพัฒนาเพื่อความมั่นคงอย่างยั่งยืนควบคู่ไปกับการปฏิบัติภารกิจทางยุทธวิธีกองกำลังของไทยจึงได้รับการพิจารณาจากสหประชาชาติตามพันธกรณีให้เข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพมาอย่างต่อเนื่องซึ่งถือเป็นบทบาทเกียรติภูมิและความภาคภูมิใจของประเทศไทยในเวทีโลกรวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์ให้กับกองทัพไทยเพื่อพัฒนาศักยภาพของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไปสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากลต่อไป